ตื่นแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้ว ดูสองพี่น้องนอนเฝ้าประตู กลัวแม่จะไปไหน ไปดูสองพี่น้องนอนกัน โอ้โห น้องนอนได้ฟินเวอร์เลย นอนหน้าประตูเลย แม่ไม่ได้ว่าหรือแม่ไม่ได้ว่า อืม แม่ไม่ได้ไปไหน แม่ไม่ได้ไปไหนค่ะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ นอนไปเลยลูก แม่ไม่ได้ไปไหนหรอก เก่งมาก พี่ชินจัง พี่ชินจังหลับสนิทเลย